ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากที่ชิงสุยรู้เคล็ดลับกลไกต่างในดินแดนหยกยุพราชอมตะช่วยไม่ได้ที่มันจะทำให้เขายิ้มอย่างมีความสุขแม้กระทั่งเวลานอน ตอนนี้เขานั้นเปรียบดั่งราชันในดินแดนแห่งห่วงมิติอากาศเขาหาได้มีความจำเป็นที่จะแบกกระเป๋าสะพายหลังไปไหนมาไหนอีกเขาสามารถจัดเก็บมันได้เปรียบดั่งแหวนห้วงมิติ ตอนนี้เขาไม่อาจกลั้นเสียงหัวเราะได้อีกแล้ว ดูเหมือนความโกรธความกังวลทั้งหมดจะถูกปลดปล่อยออกมาตามเสียงหัวเราที่ดังสนั่นของเขา จากกระเป๋าสะพายไร้ประโยชน์ชิงสุยหยิบมีดหินไฟเกลือและถ้วยดินออกมาเขาหากิ่งไม้แห้งจากรอบๆตัวเพื่อใช้มันเป็นฟืนเจ้ามองหน้าหาบิดาเจ้าหรือเจ้าไก่โง่ถ้าเจอยังกว่าฟื้นขึ้นมากอีกเจ้าก็ยังต้องตายเหมือนเดิมดูเหมือนวันนี้เจ้าคงต้องถูกฆ่าเสียบทำบาร์บีคิวย่างดูเหมือนเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อของเจ้านั้นช่างสมบูรณ์ยิ่งนักหากข้ากินเจ้ามันคงบำรุงร่างกายข้าได้อย่างดีเยี่ยม ชิงสุยกล่าวพร้อมทั้งถอนขนเจ้าแร้งเคราะห์ร้ายตัวนี้ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ชิงสุยนั้นเหือบต้องตายจากการขาดน้ำ แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับแปรพลันเขามีน้ำจำนวนมากชิงสุยใช้น้ำจากดินแดนยุพราชอมตะในการล้างทำความล้างซากศพมันช่วยไม่ได้เขารู้สึกว่ามันเป็นการเสียของเขาจำเป็นต้องใช้มันเพื่อกำจัดของเสียไปอย่างนั้นหรือเขาทำได้เพียงสั่นหัวชิงสุยไม่แน่ใจว่าน้ำนี้จะถูกเติมเต็มอีกหรือไม่เขาจึงทำเครื่องหมายเพื่อวัดระดับของน้ำจากการสังเกตเบื้องต้นเขาพบว่าแหล่งน้ำแห่งนี้จุน้ำได้ถึง 800,000 ลิตรชิงสุยตัวชิ้นเนื้อขนาดใหญ่จากด้านหลังขาของแร้งยักษ์และลงมือย่างมัน ก่อนหน้านี้เขาพยายามสังเกตเวลาที่สมาชิกในตระกูลชิงทำมัน เขาพยายามที่จะทำตามแต่ดูเหมือนมันจะไม่ง่ายเอาซะเลย ผลจากการทดลองย่างครั้งแรกไฟจากการปรุงของเขานั้นทำให้เนื้อข้างใดข้างหนึ่งดำไม่เกรียม แต่หลังจากที่เขาพยายามย่างอีกไม่กี่ครั้ง เขาก็ย่างมันได้สำเร็จจนกลายเป็นเนื้อที่ดูน่ากิน การที่เขาพยายามไม่กินมันสดๆเพราะกังวลถึงอันตรายหลังจากที่ได้เนื้อที่สวยงามเขากินอาหารที่เตรียมไว้อย่างเอร่อยหลังจากที่ความหิวของเขาถูกเติมเต็มเขามองไปยังซากศพของแร้งยักษ์แม้การปรุงอาหารก่อนหน้านี้ของเขาจะทดลองไปหลายครั้งแต่ที่เห็นได้ชัดคือ มวลของมันนั้นแทบไม่ลดลงเลยชิงสุยจึงตัดสินใจเก็บมันเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะช่วยไม่ได้ที่ชิงสุยต้องอุทานออกมา นี้ต้องโชคชะตาที่สวรรค์ต้องการให้ข้าเป็นแน่จี้ที่ข้าเก็บมานั้นมันต้องเป็นสมบัติจากสวรรค์อย่างแน่นอนไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้ข้ามีความสุขได้เพียงนี้แม้ว่าชิงสุยจะไม่เคยได้ริมลองความสุขจากสตรีเขาไม่รีบร้อนเพราะเขารู้ว่าโลกใบนี้ความแข็งแกร่งและอำนาจเปรียบดังทุกสิ่งหากวันใดเขานั้นแข็งแกร่งมากพอหากเขาบังคับขืนใจสตรีจะมีสตรีผู้ใดกล้าขัดใจเขาหากเปรียบเทียบกับจี้หอยคอคนบางคนอาจต้องใช้โชคทั้งชีวิตก็ไม่เพียงพอที่จะได้รับมัน ในตอนที่เขาเริ่มสติร่องลอยจากอาการบาดเจ็บเขาได้รับคำเตือนจากจี้ห้อยคอให้ตายเถอะในอนาคตหากข้าต้องหลั่งเลือดทดสอบมันอีกครั้งใครจะรู้ว่าสิ่งที่จะปรากฏอาจจะเป็นสมบัติสวรรค์ชิ้นอื่นๆก็เป็นได้ หลังจากสู้รบกับแร้งยักษ์และการปรุงอาหารได้เสร็จสิ้น ดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นณเส้นขอบฟ้าแสงอันรุ่งโรจน์ทอประกายไปทั่วอาณาจักรตามภูเขาเรืองแสงประกายสีทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูเขาบางลูกนั้นท่องแสงประกายสีทองโชติช่วงราวกับรูปปั้นพระพุทธรูปปัจจุบันชิงสุยไม่เคยตื่นเต้นเท่านี้มาก่อนเลยสถานะปัจจุบันของเขานั้นมีบางอย่างเปลี่ยนไป เข้าสู่ขั้นที่สองแห่งการหยั่งรู้ที่แท้จริงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าก่อนภาวนาเห็นภูเขาเป็นภูเขาและแม่น้ำยังคงเป็นแม่น้ำแม้จะเติบโตท่ามกลางกองอุจจาระสุนัขพืชพันธุ์ยังคงเติบโตขึ้นอย่างสวยงามข้าลืมมันไปซะสนิทเลยข้าจะต้องกลับไปบ่มเพาะพลังในดินแดนยุพราชอมตะในอัตราส่วนเวลา100 ต่อ 1ข้าจะต้องได้รับผลประโยชน์จากมันมากที่สุดชิงสุยเคลื่อนย้ายตนเองไปยังห้วงมิติตามความต้องการของเขาตอนนี้บรรยากาศช่างสงบยิ่งนักอากาศในห่วงมิตินี้มีความหนาแน่นของพลังปราณวิญญาณมากมากซะยิ่งกว่าโลกภายนอกเสียอีกชิงสุยนั่งลงแล้วเข้าสู่การทำสมาธิพร้อมเปิดใช้เคล็ดวิชากายาบรรพการปราณโคจรรอบที่หนึ่งปราณโคจรรอบที่สอง5 ปีที่ผ่านมาเขาโคจรเพิ่มขึ้นเป็น48รอบเวลานี้เขาได้เปิดใช้เคล็ดวิชาอย่างสมบูรณ์มันโคจรจนถึงจุดสูงสุด48รอบแล้วความเร็วการโคจรลดลงเล็กน้อยชิงสุยไม่ได้รับความรู้สึกกังวล หลังจากนั้นชิงสุยค่อยโคจรปราณจนก้าวข้ามรอบที่48ไปเขาไม่ได้เพิ่มความรีบเร่งเพราะผลของมันอาจทำให้พลังปราณบาดเจ็บได้เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปชิงสุยบ่มเพาะพลังอย่างช้าๆไม่รีบเร่งเมื่อใดที่เขารู้สึกเหนื่อยเขาก็จะหยุดเมื่อใดที่เขากระหายน้ำเขาก็จะดื่มมันเพียงเล็กน้อยวัฏจักรชีวิตของชิงสุยยังคงดำเนินไปเช่นนี้ความมุ่งมั่นในการบ่มเพาะพลังของเขานั้นราวกับคนบ้านอกจากนี้เขายังฝึกฝนก้าวไร้วิญญาณหมัดอสูรสันโดษและเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับอย่างต่อเนื่องรวมทั้งชิงสุยนั้นได้อ่านหนังสือทางด้านการแพทย์ทั้ง3เล่มอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนแม้เขาจะใช้เวลาในการฝึกฝนมากมายแต่เมื่ออยู่ในห่วงเวลาที่ช้ากว่า100เท่าเวลาที่เขาสูญเสียไปนั้นช่างเล็กน้อยยิ่งชิงสุยใช้เวลาไปมากในการบ่มเพาะในดินแดนหยกยุพราชอมตะจนเขาไม่แน่ใจว่ามันผ่านไปยาวนานเท่าใดทั้งหมดที่เขารู้คือเนื้อเกือบทั้งหมดนั้นถูกเขาย่างกินแต่ยังคงมีเสบียงอาหารแห้งที่เขานำมาจากตระกูลชิงเหลืออยู่หลังจากเขากินเสบียงที่เตรียมไว้ชิงสุยตัดสินใจที่จะออกจากดินแดนห่วงมิติแห่งนี้เพื่อเตรียมล่าเนื้อสำหรับย่างอีกครั้ง นอกจากนี้ชิงสุยยังค้นพบความลับบางอย่างนั้นคืออาหารจะยังคงสดใหม่เสมอและไม่สูญสลายตราบใดที่ยังอยู่ในห้วงมิตินั้นหลังจากที่ชิงสุยเตรียมเนื้อเสร็จและเตรียมที่จะกลับเข้าดินแดนห้วงมิตินั้นอีกครั้งเขากลับหยุดและตกตะลึงด้วยเหตุผลบางประการเขาค้นพบว่าเขาไม่สามารถกลับเข้าสู่ดินแดนหยกยุพราช้อมตบได้อีก ทำไมข้าถึงเข้าไปไม่ได้ชิงสุยปฏิเสธที่จะเชื่อมันเขาพยายามจะกลับเข้าไปเมื่อมองไปบนฟ้าชิงสุยรับรู้ว่าเวลานั้นผ่านไปกว่า2 ชั่วโมงแล้วและเขาได้พยายามกลับเข้าไปกว่า 1,000 ครั้ง ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอีกแล้วมันจะต้องมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่ถูกกำหนดให้สามารถเข้าสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะเป็นแน่ทุกๆ2 ชั่วโมงที่เขาเสียไปในโลกภายนอกจะเท่ากับ16 วันในดินแดนห้วงมิติในระหว่างที่เขาดื่มน้ำจากบ่อน้ำ เขาจ้องมองไปยังจุดสีม่วงที่ตั้งอยู่กลางระหว่างคิ้วของเขา เขารู้อยู่แล้วว่ามันคือจี้ที่ถูกย่อส่วน แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้วมันช่วยไม่ได้ที่เขาจะต้องข่มวดคิ้วเพราะมันทำให้คนภายนอกพิจารณ์ว่าเขานั้นสวยมีเสน่ห์ ให้ตายเถอะข้าจะต้องดูเป็นผู้ชายมากกว่านี้ หากไม่ผู้คนอาจคิดว่าข้านั้นจะเป็นดั่งสาวน้อยเป็นแน่ หูหูแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยหากคิดอีกแบบยามที่ข้าอดอยากข้าอาจจะใช้รูปลักษณ์นี้ในการขออาหารก็เป็นได้ ชิงสุยหัวเราะออกมาเมื่อเขาจินตนาการถึงสถานการณ์แบบนั้น ข้าไม่ได้มีเวลามาตลกเรื่องแบบนี้หรอกนะ ชิงสุยยังคงพยายามที่จะกลับเข้าไปในห้วงมิติแต่มันก็ไร้ประโยชน์เหงื่อที่ไหลราวกับลำธารปรากฏขึ้นไอ้สารเลวหยุดล้อเล่นกับข้าหากข้ายังไม่สามารถกลับเข้าไปได้ข้าจะกระโดดหน้าผาให้เจ้าดูชิงสุยสบถออกมาหลังจากตะวันลับขอบฟ้าท้องฟ้าทั้งหมดมืดลงชิงสุยยังคงไม่ละทิ้งความพยายามจนเวลานั้นล่วงเลยไปถึงยามจื้อยามจื้อคือเวลา 23.001 นาฬิกายามราตรีนี้พระจันทร์เต็มดวงทอแสงสีขาวลงมา ให้ความสว่างแก่เหล่าภูเขาน้อยใหญ่ น่าเสียดายที่ชิงสุยนั้นไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะชื่นชมทัศนียภาพเหล่านั้น เขาวิตกกังวลกับสถานการณ์ปัจจุบันจนแทบคลั่งมือของเขานั้นขยายไปจับระหว่างคิ้วเพื่อยืนยันถึงการมีอยู่ของจี้หยกอันนั้น ในชั่วโมงต่อมาชิงสุยยังคงพยายามที่จะเข้าไปยังดินแดนนั้นเช่นเคย แต่ก็ยังไม่อาจเข้าไปได้ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดมันก็ไม่อาจทำให้จิตใจของเขาสงบได้ หลังจากที่ยามจื้อผ่านพ้นไปชิงสุยพยายามอีกครั้งเขากลับต้องประหลาดใจในที่สุดความพยายามของเขาก็สำเร็จทันทีที่เขาได้เข้าสู่ดินแดนหยกยุพราชอมตะน้ำตาของเขาก็ไหลออกมาทันทีในที่สุดเขาก็ประสบความสำเร็จเสียที กลับสู่ดินแดน ออกจากดินแดน กลับสู่ดินแดน ออกจากดินแดน จากความล้มเหลวทั้งหมดที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ทำให้ชิงสุยทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันในที่สุดชิงสุยก็ค้นพบเหตุผลที่แท้จริงว่าระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดที่จะสามารถอยู่ได้ในดินแดนหยกยุพราชอมตะนั้นจะอยู่ได้ประมาณ 15-16 วันเท่านั้นหรือเทียบเท่ากับ2ชั่วโมงในโลกภายนอกและในทุกๆคืนหลังจากยามจื้อผ่านพ้นไปวัฏจักรทั้งหมดจะเริ่มต้นใหม่ทำไมไอ้วัฏจักรนี้ถึงไม่ได้จารึกไว้บนอนุสรณ์หินนั้นมันทำให้ข้าต้องเป็นกังแหลวหลังจากที่เขาค้นพบเหตุผลเขาก็ผ่อนคลายมากขึ้นในอีกไม่กี่ถัดไปชิงสุยมักจะอยู่ในดินแดนห้วงมิติอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน เขาใช้ประโยชน์จากเวลาในการทบทวนและจดจำเหล่าเนื้อหาในหนังสือทางการแพทย์ทั้ง3เล่มซึ่งพวกมันได้นำให้ร่างกายของเขามีการเปลี่ยนแปลงรวมทั้งสัญลักษณ์หยินหยางในทะเลแห่งปัญญาของเขาด้วย ชิงสุยพบว่าพลังในการจดจำและการรับรู้เข้าใจของเขานั้นก้าวถึงขั้นที่น่ากลัว และตอนนี้เขาเริ่มศึกษาหนังสือเคล็ดกระบี่พื้นฐาน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ